กราบสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้กับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่า พ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันในวันเสาร์ที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งกับผมนะครับก็ยังมีข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าสำหรับมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้มากเพิ่มขึ้นโดยล่าสุดนะครับทางธนาคาร ธกสสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับรายละ สามหมื่น บาทซึ่งในรายละเอียดนะครับจะเป็นจังใดนั้นเดี๋ยวมื้อนี้เรามาติดตามข่าวสารนี้ไปพร้อมกันครับ และก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ และอย่าลืมนะครับสำหรับพ่อพี่น้องที่เพิ่งจะเข้ามารับชมข่าวสารในช่องของเฮานะครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่านะครับช่วงนี้ทางช่องของเฮานะครับก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนนะครับด้วยการมอบโทรศัพท์มือถือนะครับมาให้จำนวนหนึ่งเพื่อนำมามอบโชคให้กับพ่อพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมข่าวสารและได้มีการกดไลค์กดติดตามซึ่งช่องของเฮานะครับก็จะทำการแจกโทรศัพท์มือถือให้กับพ่อพี่น้องนะครับต่อเมื่อช่องของเฮามียอดผู้ติดตามครบจำนวน ห้าแสน ผู้ติดตามและหลังจากที่มียอดผู้ติดตามครบจำนวน ห้าแสน ผู้ติดตามแล้วช่องของเฮานะครับก็จะทำการสุ่มตรวจหารายชื่อผู้ที่จะโชคดีนะครับที่จะได้รับโทรศัพท์มือถือเอาไปไว้ใช้งานฟรีๆกันเลยนะครับ ซึ่งโทรศัพท์มือถือที่จะแจกนะครับก็สามารถเอาไว้ใช้เล่น ไลน์ เล่น Facebook เอาไว้ดูสาระข่าวสารดีๆจากทาง YouTube หรือว่าจะเอาไว้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลจะได้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้พี่น้องท่านอื่นได้รับทราบกันด้วยนะครับ เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เรามารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ โดยความคืบหน้าล่าสุดนะครับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส ท่านก็ได้เปิดเผยว่าจากปัญหาราคาเนื้อสุกรหรือหมูนะครับที่มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันเนื่องจากความต้องการที่มากเพิ่มขึ้นโดยรัฐบาลนะครับให้การสนับสนุนจึงให้ธนาคารธกสนะครับออกมาตรการใหม่ล่าสุดเพื่อเป็นการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ ด้านนายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารธกสท่านก็ได้กล่าวว่าจากการแพร่ระบาดของโรคสุกรในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับจึงส่งผลให้สุกรขาดตลาดบ่เพียงพอต่อการบริโภคดังนั้นนะครับทางธนาคารธกสจึงได้ออกสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพเพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรและบุคคลในครัวเรือนนะครับนำไปลงทุนในการเลี้ยงสุกรรายละบ่เกิน หนึ่งแสน บาทโดยพี่น้องผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทางธนาคารธกสทุกสาขาที่อยู่ใกล้บ้านพี่น้องได้เลยนะครับ ครับและนี่คือมาตรการดีๆนะครับจากทางธนาคารธกสที่ออกมาล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับและสำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจนะครับที่ต้องการนำเงินมาลงทุนในการประกอบอาชีพนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดในการขอกู้นะครับจากทางธนาคารธกสกันได้เลยนะครับครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับวันนี้นะครับหากพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีความคิดเห็นว่าจังใดนะครับก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกันได้เลยนะครับและก่อนสิจากลากันไปในมื้อนี้กับผมก็ขอให้พี่น้องนะครับอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงกันสุขผู้สุขคนนะครับมาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ